การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ถูกวิธีมีความสำคัญมาก ถ้าผู้ช่วยเหลือมีประสบการณ์ มีความรู้ ความเข้าใจ มีหลักการและรู้จักวิธีการเคลื่อนย้ายที่ถูกวิธี ช่วยให้ผู้บาดเจ็บมีชีวิตรอดปลอดภัย ลดความพิการหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นภายหลังได้ หลักในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย 1. ต้องทราบว่าผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บบริเวณใด 2. ให้การปฐมพยาบาลก่อนการเคลื่อนย้าย เช่น ห้ามเลือด ดามกระดูกที่หัก เป็นต้น 3. เลือกวิธีการเคลื่อนย้ายที่เหมาะสมกับสภาพความเจ็บป่วย 4. การเคลื่อนย้ายต้องทำด้วยความนุ่มนวล มีสติ และรอบคอบ 5. การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนักจะต้องมีสิ่งรองรับศีรษะ แขน ขา และหลัง 6 อุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วย เช่น เปล ต้องนำมาให้ถึงผู้ป่วย ไม่ใช่ยกให้ผู้ป่วยเดินไปหาเปล 7. ถ้ามีผู้ช่วยเหลือหลายคน ควรมีหัวหน้าเพื่อสั่งการหนึ่งคน เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 8. ขณะเคลื่อนย้ายด้วยเปล ควรมีสายรัดการกันตก 9. ขณะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยสังเกตการหายใจและจับชีพจร ถ้ามีอาการผิดปกติต้องรีบช่วยเหลือทันที 10. รีบนำผู้ป่วยส่งให้ถึงมือแพทย์โดยเร็วที่สุด และผู้นำส่งควรเล่าเหตุการณ์ให้แพทย์ทราบ เพื่อช่วยวิเคราะห์การบาดเจ็บ จุดประสงค์การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย 1. เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากสถานที่เกิดเหตุ อันอาจจะทำให้เกิดอันตรายเพิ่มขึ้น 2. เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปอยู่ในที่ที่ให้การปฐมพยาบาลได้สะดวก 3. เพื่อส่งผู้ป่วยไปรักษาต่อ
1. การเคลื่อนย้ายโดยใช้ผู้ช่วยเหลือคนเดียว วิธีที่ 1 การพยุงเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่รู้สึกตัวดี แต่เจ็บแขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่ง ผู้ช่วยเหลือยืนเคียงข้างผู้ป่วย หันหน้าไปทางเดียวกัน แขนข้างหนึ่งของผู้ป่วยพาดคอ ผู้ช่วยเหลือจับมือผู้ป่วยไว้ ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งของผู้ช่วยเหลือโอบเอวและพยุงเดิน ที่ 2 การอุ้ม วิธีนี้เหมาะกับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวน้อย หรือในเด็ก ซึ่งมีบาดแผลไม่รุนแรงครับ วิธีนี้ทำได้โดยการช้อนใต้เข่า และประคองด้านหลัง หรืออุ้มทาบหลังก็ได้ ที่ 3 การลากเหมาะที่ใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น เกิดไฟไหม้ แก๊สระเบิด หรือตึกถล่ม จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุดครับ ที่ 1 อุ้มและยก เหมาะสำหรับผู้ป่วยในรายที่ไม่รู้สึกตัว แต่ไม่ควรใช้ในรายที่มีการบาดเจ็บที่ลำตัวหรือกระดูกหัก
ให้ผู้ช่วยเหลือคนแรกนำมือไปสอดใต้รักแร้ของผู้ป่วย แล้วให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนำมือไปสอดไว้ที่ใต้ข้อพับที่ขาของผู้ป่วย แล้วจึงค่อยๆประคองผู้ป่วยไปยังพื้นที่ปลอดภัย
วิธีที่ 2 นั่งบนมือทั้ง 4 ที่จับประสานกันเป็นแคร่เหมาะสำหรับผู้ป่วยในรายที่ขาเจ็บแต่รู้สึกตัวดี และสามารถใช้แขนทั้งสองข้างได้ครับ
ให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนำมือขวาของตนเองมาจับกับข้อแขนซ้ายของตนเอง แล้วนำมือซ้ายไปจับกับศอกของผู้ช่วยเหลืออีกคนหนึ่ง จากนั้นนั่งค่อยๆนั่งยองลง แล้วให้ผู้ป่วยใช้แขนจับไหล่ของผู้ช่วยเหลือแล้วประคองตนเองขึ้นนั่ง จากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนค่อยๆลุกพร้อมกัน แล้วเดินไปพร้อมๆกัน
วิธีที่ 3 การพยุงเดิน วิธีนี้ใช้ในผู้ป่วยที่มีบาดแผลไม่รุนแรง หรือกระดูกหัก และผู้บาดเจ็บยังรู้สึกตัวดี
ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนยืนข้างผู้ป่วยและหันหน้าไปทิศเดียวกับผู้ป่วย ให้นำแขนของผู้ป่วยมาพาดไว้ที่คอของผู้ช่วยเหลือทั้งสองข้าง แล้วนำแขนข้างที่อยู่ใกล้กับผู้ป่วยไปโอบที่เอวของผู้ป่วย แล้วจึงพยุงผู้ป่วยเดิน
วิธีที่ 1 อุ้ม 3 คนเรียงเหมาะสำหรับผู้ป่วยในรายที่ไม่รู้สึกตัว ต้องการอุ้มขึ้นวางบนเตียง หรือผ่านทางช่องแคบครับ
ให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสามคนนั่งยองๆข้างๆผู้ป่วย และนำมือไปสอดไว้ข้างใต้ผู้ป่วยดังนี้ โดยผู้ช่วยเหลือคนแรกนำมือไปสอดไว้ที่บริเวณคอและหัวของผู้ป่วย ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนำมือไปสอดไว้ที่บริเวณด้านหลังของผู้ป่วย และผู้ช่วยเหลือคนที่สามนำมือไปสอดไว้ที่บริเวณขาของผู้ป่วย จากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสามคนค่อยๆลุกและประคองผู้ป่วยขึ้นพร้อมๆกัน โดยจะมีคนหนึ่งเป็นคนสั่ง
หนึ่ง สอง สาม
แล้วจึงนำผู้ป่วยไว้ไปในพื้นที่ปลอดภัยครับ
วิธีที่ 2 การใช้คน 3 คน ที่นี้ใช้ในผู้ป่วยในรายที่บาดเจ็บนอนหงาย หรือนอนคว่ำก็ได้ ให้คางของผู้ป่วยยกสูงเพื่อเปิดทางเดินหายใจครับ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยใช้ผ้าห่ม ใช้ในกรณีที่ไม่มีเปลหาม ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหลังครับ
ให้ผู้ช่วยเหลือยืนอยู่ด้านบนของผู้ป่วย และนั่งชันเข่าข้างหนึ่งลงไป จากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือม้วนผ้าทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน จากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือกลับหลังหัน แล้วลากผู้ป่วยออกไปจากพื้นที่อันตราย